ไหน
ยัง
มีใครมาดูยัง
อืม เดี๋ยวเพิ่งเสนอหน้ามา
<laughs>
เอาให้สะใจเลยนะ สะใจไปโจเลย
ที่ ที่นี่อะไร
เซนทรัลเวสเกต
เซ็นทรัลเวสเกต สวัสดีครับ
ที่นี่ที่ไหน
สวัสดีนะครับ
ดูหนัง
สายมินครับผมสายมินครับ ตอนนี้อยู่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับอยู่นนทบุรีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคนที่เข้ามานะครับ รับเอส ครับครับเดี๋ยว GMK ก่อนเดี๋ยวรับนะครับ ดีครับ
แคปมา
ขอบคุณครับสำหรับ FC
ไม่เจอ
สายกินครับผม <laughs> สายกินครับ
เดี๋ยวมังกรจ่ายใช่ปะ เอา มังกรจ่ายตังค์ไง
ก่อนจังบึง
ไม่มีตังค์ นี่มาแบ่งเลยสามที่เนี่ยมังกร มังกรตลกแล้ว
มึงไง
ตลกแล้วมังกรนี่อ้าว
เอา เอามา
ยังไม่รู้ว่าพี่เอามา
ตกลงใครกูจำไม่ผิดป่ะ
แม่อันนี้ของเรา อันนี้ปลาของเรา อันนี้เนื้อเหรอ
ใช่ใช่
อุ้ย
สวัสดีครับ
ไม่กินเนื้อ
อันนี้เนื้อของเราใช่ไหม
สวัสดีครับ
เอาไปไกลเลยนะเนื้ออย่าส่งมาทางนี้
FC พี่โดสวัสดีครับ สวัสดีน้องโมครับ สวัสดีเอ็มนะครับ เอ็ม รองเท้าซิ่ง นะครับ นบเจริญสุขครับผมสู้ๆครับขอบคุณมากครับ
อันนี้ไปดิพี่บี
นักรบ ครับ
ได้สิ
ไม่ดังครับ <laughs> ไม่ดังครับผม
แม่ใส่เลย
สวัสดีครับ
ใส่ลงไปให้หมดเลย
โรสนะครับ
ใส่เลยไหม
ฟ้าลั่นนะครับผม
ใส่เลยไหม
สวัสดีครับ
Thank you มังกร
ใส่เลยป่ะ
เอาปะล่ะ
ชื่ออะไรผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งครับ
เอาไหมเนี่ย
สวัสดีพี่โนนะครับผม
เอาปะ
เพชรคอกม้านะครับ
ใส่ไปเลยแม่เดี๋ยวมันก็จะนี่เองแหละ แม่เอาไหมเนี่ยพริกอะ ฮะ
วันนี้พา นักมวยมากิน MK ครับ
อ่ะ ร้อน
มังกรทอง สัญชัย โชคนำชัย ไม่เคยทำให้ใครสมหวัง
มังกรแดง
สวัสดีครับ
อันนี้มังกรแดงครับ
มังกรอันนี้เจ้าอาวาสนะครับ ดูที่คาดผม
แล้วก็ไปคิด
ตั้งไหนอะก่อนตั้งไหน
แป๊บนึงนะ
ก่อนตั้งไหนดี ตั้งไหนได้
ไป
เนี่ย
ลุย
ตั้งโทรศัพท์
กดตรงหน้าจอแตะไปเลย กงมันถ่ายรูปก่อนไหม
ได้
อยู่ไหน
มันจะไม่ชอบนะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
มันตีพี่นี่คือมือมันบังกล้อง
นางลี
ถ่ายรูปก่อน
นางลีวะ
ก่อนซ้อมมวยครับ
กินข้าวแล้ว
หล่อๆทั้งนั้น
แม่ดูแขนดิ
กินข้าวแล้ว
แต่ละปิด
FC กงมินครับผมสกอตสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ใช่ไหม ก่อน
ใครมวยดีสุด
ก่อนขายได้
อันนี้น่าจะเป็น นี่นะครับ นี่มังกร
รวมเลยฮะบุ๊บ
โกง
ไม่มาเลย
อย่าไปโกงนะ
มังกรรายการยังไม่มา
เขียน
อะไร
32 <laughs> ราคาแพงไหมครับ
นี่ผัก
ผมตัวเล็กกับเขานะครับ
ไม่มีเลย
สวัสดีครับ กายศักดิ์ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมจัดหนักแน่นอนครับชกวันที่23นะครับวันที่23เดือนนี้นะครับ
แม่สั่งข้าวโพดอ่อนให้หน่อย
สวัสดีครับ
ผักข้างนอก อันนี้มีอยู่ของหนึ่งนะ
UMK เซ็นทรัลเบเกตนะครับ
อันนี้หมดยัง
แข็งน้อยพูดใจ
พี่เก็บให้หน่อย ก็คือยังถือเนี่ย ยังไงเอามาเอามา
โต๊ะใหญ่เลยทีเดียว อันไหนกินเนื้อเนี่ยอันนี้กินเนื้อ บ่อนี้เนื้อเหรอ
ครับผมบนเนื้อ
ขอข้าวโพดอ่อน
พี่ไม่กินเนื้อ
พี่ไม่กินเนื้อพี่จะไปกินอันนี้ใส่เนื้อไปยัง
สวัสดีครับ
ใส่แล้ว
พี่กงมากินอันนี้ เอามาหนูตักให้ นะ
มานี่
เอาปะ
เอา
อ๋อ
สวัสดีครับ
เหลือแล้วกู
ตัวเล็กครับผมตัวเล็กกว่าแน่นอนครับ เรื่องเล็กไหมเล็กกว่าแน่นอนครับ อยู่ที่ใจครับผม ร้อนๆครับอากาศร้อนๆน้ำแตงโมก่อนเลย สดชื่น อืม ชอบ ตั้งตรงนั้นอะ ตั้งให้มึงดิตั้งตรงปุ่มนั้นอะ ตั้งมาทางเนี้ย
มา ไอตัวเป็ดอ่ะ
เอา
สวัสดีครับ
มันก็สู้เลย
แก๊งหมากระเป๋าครับ
ไอ้เหี้ย
ไอ้นี่หนักเหรอ
เอาไปไหนอะ
ห้อง
นี่ป่ะ
ดังเจียงเกียงหน่อยดิ
อ้าว
เอา
มันเป็นมวยวะเนี่ย
เออ
มากระเป๋าทีมครับมากระเป๋าทีม
เอาไปคุณหมอ
ตอบเขาด้วยนะ เขาพิมพ์มาคุยกับเราเขาบัง
แก้วบังเมื่อแก้วออกดิ
มอง เสื้อบังมองไม่เห็น
อ้าว
แกวางอารมณ์เนี่ย
ก็
นั่น
ได้
ต้องแบบนี้
มังกรต่อยวันไหนครับ
เพราะว่ามัน กล้องมันอยู่ข้างบน
มังกรต่อยพรุ่งนี้ครับ
มันก็ต่อยพรุ่งนี้วันที่17
เอาที่ไหน
นคร รัฐมนตรี คนอะไรวะคนนายก
นครนายก
คนละ
เจ้าว่าเลยลาบจริง ตามคออ่อน
ฮะ
ด้านนี้ครับ
ขอเอา CPK กับ อันนี้อะไรนะ
อร่อย
อันเนี้ย
เอานี่ไว้นี่เนี่ย
เพิ่ม
เอาไป
ดับนี้เยอะ
อืม ขอคณะด้วย
คิดว่าเขาฟัง
อะไรนะ
ไม่มีใครอ่านเลย
กงเมืองมินหัวใจ อะไรวะ
ไอ้นี่ตรงเครื่องหรือเปล่า
จ้าไม่นี่เดี๋ยวกูอ่าน
มังกรตอบนี่ เขาหาไปเลย
ตอนต่อยพี่เรียกพี่แกล้งเดินไปก่อนเรียกราคาหน่อย
มันก็ตั้ง
ฟังที่
ไว้บนดิ
เอาปูอ๋อปูบด
โง่จังเลย
ต้องบนตั้งนะ อะไร
พัน
จังหมูนี่นะ ไม่มีใครอ่านหรอกกิน
แม่พี่กงอยู่
เอาแค่นี้ดีกว่า
ไปก่อนไปก่อน กินก่อน
ทำไม
กินด้วยไป
แล้วบอกกินด้วย
วิโรจน์
กินด้วย
วิโรจน์วิโรจน์กินด้วย
กินด้วย
พี่เลิศกินด้วย
วิโรจน์กินด้วย ใครกัน
ไอ้เคนแม่งตีน อยากเบียบมาโชว์